สวัสดีครับ นะครับผมวิศวะแสงจันทร์นะครับผู้จัดการนะครับปฏิบัติการพิเศษนะครับบริษัทยาชิโยด้าอลอยวิวจำกัดนะครับ วันนี้นะครับเราพาทุกท่านนะครับมาที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อเริ่มการแข่งขันในรายการนะครับ Idemitsu Super Turbo SEA Zone Challenge นะครับในปีนี้นะครับเริ่มต้นนะครับเลกแรกและสำหรับยาชิโยด้านะครับก็เปิดรุ่นแข่งขันนะครับในรายการนี้หนึ่งรุ่นด้วยกันเดี๋ยวยังไงลองไปดูกันครับแล้วสัมภาษณ์ทางผู้จัดว่าเป็นยังไง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เจอกันอีกแล้วครับปีนี้
ยินดีครับพี่
ปีที่แล้วยังเพิ่งจบไปมันมาเองพี่
ปีที่แล้วก็สนุก ปีนี้สนุกกว่าแน่ ปีนี้หารูปแบบในการจัดแข่งแบบใหม่เพิ่มขึ้น แล้วก็ของแจกลง
อ๋อมีเล็กเพิ่ม
เลสเพิ่ม แล้วก็ลงแข่งเองด้วยในนามทีมยาชิโยดะ
เป็นยังไงเดี๋ยวก่อนถามก่อนพี่ลงมาแข่งเองเนี่ยยังไง ปกติจะจัดอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
แข่งเองยังไง มันคันพี่
มันแค่
มันคันจริงๆ
ยังไงล้อมันเบา
ใช่ล้อมันเบาอยากลองดูตัวใหม่ด้วย
อยากลอง กี่คันครับ
ใน race ตอนนี้34 คัน เพราะว่าได้รับการตอบรับจากน้องๆ
แล้วเป็นยังไงครับ ครับ
ที่ได้ใช้ล้อของยาชิกัน มันรู้สึกว่ามันเบา มันทำเวลาได้ดีขึ้นกัน ก็เลยมารวมกันมาวัดกัน
เอามาวัดกันเลย ใช่ไหมว่าใครจะอยู่ใครจะไป
ใช่
แล้วยังไงครับทางมีที่ไหนมาบ้างครับจากขับคาขับทั้งหลาย
ก็มีของทางยาชิแล้วก็ของหลายๆ อู่กันมารวมตัวกันตอนนี้
อ๋อก็มาจัดแข่ง
ก็อย่างหลักๆก็มี Forever มาอู่ Forever มาส่งมาแข่ง แล้วก็ FPC Midnight Service ก็ส่งมาแข่ง
อ่าฮะ ก็ตลาดเริ่มขยายอย่างมอเตอร์บิดใช่ไหมครับมันก็ขยายขึ้นเรื่อยๆทางพี่เองก็ยังมั่นใจในเรื่องของทางยาชิโอด้า
ขยายขึ้นเรื่อยๆใช่ครับ ใช่
อันนี้ต้องเอามาลองเองเลย
ปีนี้ขอลองเองเลย
<laughs> คันแล้วสำหรับพี่ต้นนะครับปีนี้ใช้รถรุ่นอะไร
ปีนี้ผมใช้รถ Evo 5 ครับ วิ่งในรุ่น Super Turbo Thailand รุ่นใหญ่สุด
อ๋อรุ่นใหญ่สุดก็ยังเป็นล้อยาชิ
ล้อยาชิ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม
ล้อชุดนี้ใช้มากี่ปีแล้วครับ
7 ปีแล้วครับ
<laughs> ก็ยังใช้อยู่ชุดนี้
ยังใช้อยู่
โอ้โหสุดยอดก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยขออนุญาตผมจะไปชมตัว บูธต่างๆนะครับตัวพิษต่างๆของทาง
ได้ครับ ได้ครับ
นักแข่งของพี่ที่พี่ชวนมาเดี๋ยวเรา
ได้
ให้น้องๆเขาพาไปดูนะครับ
ได้ครับ
ยังไงขอบคุณพี่ต้นมากครับผม
ครับ
ยาชิโยดะผู้ผลิตล้อแท้ที่มียอดขายมากกว่า 1 ล้านวงต่อปี